โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ใช่ค่ะ อยู่นะนี่คือการป้อง
นี่ใช่โจรปล้นใจหรือเปล่า
ใครโทรมา ฮัลโหล
แล้ว ยินไหม
หนูได้ยิน
เซ
กระซิบดีกว่า
เกลพอดีว่าผู้กำกับเขาให้มาจองตัวนักแสดงถ่ายไอ้นี่หน่อยอะเกลถ่ายท่าเต้นใหม่หน่อยเกลมีท่าเต้นใหม่
เป็นคู่หรือว่าเป็นเดี่ยวคะ
มันมีตั้งสามท่าน่ะเกลน่าจะหลายอันอยู่เหมือนกันค่ะอุ้ยแต่มีอันนึงอะเหมือนต้องการคู่นะแบบหญิงชาย
เนาะได้ค่ะที่ไหนคะพี่เจน
เอาตรงไหนก็ได้ค่ะ ตรงไหนก็ได้ที่แบบว่าสะดวกสวยๆอะไรแบบเนี้ยแต่ว่ามันต้องเปลี่ยนชุดด้วยนะเกลแต่ว่ามันมีสามเพลงอะดี
ได้ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนชุดได้
เพลงหนึ่งมันต้องแต่งเป็นฮาโลวีนนะเกล
อันนี้มีใส่ชุดฮาโลวีนอยู่ตอนนี้แต่ว่าไม่ได้ฮาโลวีนจ๋าแต่เป็นฮาโลวีน หรือว่าวาเลนไทน์ก็ไม่รู้
อะไรคือฮาโลวีนวาเลนไทน์
เปล่าค่ะพี่เจนที่ไหนคะเดี๋ยวหนูจะไปเดี๋ยวนี้
เอาตรงไหนดีอ่ะเอาตรงไอ้นี่ก็ได้ยูปาร์คก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ใช่เกลเปลี่ยนชุดมาเลยนะ
ได้เลย
เอาเป็นธีมฮาโลวีนอ่ะมันเป็นเพลงแบบเต้นแบบธีมฮาโลวีนเลยอ่ะมันฮาโลวีนจริงๆเหมือน Wednesday อ่ะเกล
โอเคครับเธอ
อะ ไหนอยู่กับใครเนี่ย เอาถ้าแบบว่ามีเวลาก็ถ้าเอาแบบจัดเต็มเลยก็ได้นะเกลเป็นแบบว่าแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยแวมไพร์สาวหนุ่มอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวหนูไปหาเดี๋ยวนี้เลยค่ะ หนูจะรีบไปหานะคะ
ค่ะเอาแบบอลังการงานสร้างมาเลยนะเอาเพลงฮาโลวีนก่อนก็ได้ค่ะเพลงแรก
ได้เลยครับเธอ
เดี๋ยวเพลงอื่นถ้าไม่ทันค่อยหลังรีก็ได้ค่ะ
ครับ โอ๊ยต่อยหนูทำไม พี่มาไปค่ะเดี๋ยวเราจะไป
ใครโทรมาเหรอ
เราจะไปดูปาร์ต กัน
ถามว่าใครโทรมา
เราจะไปบูมปาร์ต เราจะไปบูมปาร์ตที่มันมีสวนของเล่นแล้วก็มีโซลูรถอะค่ะเราจะไปกันตรงนั้นนะคะ พี่เบาขับไปตรงนั้นเลยค่ะ
ใครโทรมา ถามว่าใครโทรมา
นี่ไงคะ
ถามว่าใครโทรมา
ฮะ
ใครโทรมา
พี่เจนค่ะ
แล้วทำไมต้องเรียกเขาว่าเธออะ ปกติเรียกพี่เจนไม่ใช่เหรอ
ก็ปกติค่ะหนูกับพี่เจนก็พูดอย่างนี้ พี่ก็ไปที่ยูปาร์คสิพี่ก็จะได้รู้ว่าพี่เจนจริงไหม
โอเค
ขับรถเป็นไหมเนี่ย
เหม่อลอยแล้วนะ
เป็นไรคะ ฮะ ทำดีๆพี่เบา พี่เบา เป็นไร เจ็บรถ โอ้หนูกระเพกเลยอ่ะโอ้เจ็บขา พี่เจนดูสิคะหนีเร็วไปแล้ว
เกล
ค่ะ
อ้าว ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
งอนเร็วค่ะ
แล้วทำไมงอนเกลอ่ะ
เดวคุยกับพี่เจนเรียกเธอนี่พี่เจนได้ยินใช่ไหมคะในสายเมื่อกี้
<laughs> ได้ยินค่ะ
แล้วเขาก็งอนไม่เขาไม่เชื่อว่าเดวอ่ะคุยกับพี่เจน
<laughs> ดีค่ะเรางอนกลับเลย
<laughs> เออใช่
เราไปปล่อยให้เขางอนทำไมก็เราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยเรื่องอะไรไปปล่อยให้เขางอนน่ะ
เออเราไม่ได้ผิดอะไรด้วย
ใช่เราไม่ได้ผิด เพราะว่าเกลก็คุยกับเจนจริงๆแล้วเรื่องอะไรไปปล่อยให้เขางอนเอ้ยเป็นเรื่องอะไรจะมางอนเราแล้วก็ให้เราไปง้อเราไม่ได้ทำอะไรผิดถ้าเราทำผิดเราง้ออะไรอย่างเงี้ยค่อยยังชั่ว
สวัสดีครับคุณเจน
ไม่หวัดดีค่ะ
อ้าวทำไมอะครับ
คือเดินไปไม่รอเดวซันนี่นะบอกหนูว่าเดวเจ็บขาพี่ก็ไม่สนใจเดวเลย
ใช่ อืม
อ๋อผมนึกว่าอยู่ข้างบนจะเดินตามมาก็เลยเดินมาก่อนครับ
ก็คือเดินตามมาที่เดวบอกว่าเดวเจ็บขาอยู่อะนะแล้วพี่ก็ไปแล้วไม่สนใจเดวซันหนี
ก็คือคุณไม่สนใจเกลเลย ถ้าเป็นเจนนะเจนงอนแล้ว
ผมก็งอนๆเขาอยู่ครับเมื่อกี้เขาแบบคุยโทรศัพท์แบบ
ถ้าเขาคุยกับเจนเนี่ย
เรียกเธอ ปกติเขาเรียกว่าพี่เจนเนี่ยครับผมก็ไม่รู้ไงถ้าอธิบายให้ผมฟัง
ไม่เขาก็เรียกพี่เจนบางทีก็เรียกเธอบางทีก็ที่รักแล้วแต่ คุยกันหลายสรรพนาม
อาจจะเพราะว่าผม รักเขามากครับเลยหึงอะไรเรื่องอะไรแบบนี้ก็ขอโทษด้วยครับไม่ได้ตั้งใจจริง
แต่พี่ทิ้งเดวพี่ปล่อยให้เดวอยู่ตรงนี้คนเดียวแล้วก็เดินจากเดวไปเล ย
พี่ขอโทษแต่ พี่ไม่คิดว่ามัน ความผิดพี่เองแหละเรื่องพวกนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ ถูกไหม
ใช่เดี๋ยวพี่ทิ้งแล้ว พี่ไม่เห็นดูจะถามอะไรเดี๋ยวซ้ายอย่างแล้วพี่ก็งอนเดี๋ยวรู้ไม่มีเหตุผล แล้วเดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรผิดเลยซ้านี้
จริงค่ะผู้ชายส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเหตุผลแบบนี้แหละค่ะ
ฮะ พี่ผิดเองแหละไม่ยอมถามหนูว่าแบบ ทำไมหนูถึงเรียก พี่เจนว่าเธอ
แล้วหนูก็พาพี่มานี่ไง หนูก็ไม่ได้มีความลับกับพี่ซะหน่อย
ขอโทษครับทีหลังจะถามก่อนโอเคไหม
โอเคค่ะแล้วพี่อย่าเดินหนีเร็วแบบนั้นอีกนะคะ เดี๋ยวรู้สึกเหมือนตัวเองโดนทิ้งเลย
มันจะไม่เกิดขึ้นอีกครับ
ทั้งที่เดวอ่ะไม่ทำอะไรเราก็บอกพี่ว่าพี่บาวเดวเจ็บขาแล้วพี่ก็ไม่สนใจเดวเลย ว่าเดวเจ็บขาแล้วพี่ก็ไม่ถามเดวเลยว่าเดวเป็นไรเจ็บตรงไหนหรืออะไรพี่ก็เดินทิ้งเดวไปเลย
โอเคพี่ขอโทษเจ็บตรงไหนมาพี่โอบให้มามานี่มา
หนูเจ็บขา
โอนะไม่เป็นไรนะพี่อยู่ข้างๆโอเคไหม พี่ขอโทษ ต่อไปนี้พี่จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ อย่าทำอีกนะคะ
ครับกอดกอดนะไม่เป็นไรนะ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
หนูมาหาพี่เจนทำไมคะคุยอะไรกัน
หนูจะพาพี่มาถ่าย เต้นด้วยกันเต้นคู่
ได้มาสิ
พี่ว่างหรือเปล่า
ว่างเสมอแหละ ปะ
เนี่ยหนูเจ็บขา
เพียง
ไม่ใช่ หนูเดินไม่ได้
เฮ้ยผู้ชายก็อย่างเงี้ยแหละเกลก็คือเราอยากจะให้เขาอุ้มอะไรอย่างเงี้ย อืมกว่าจะรู้ตัวกว่าจะรู้อะไรอย่างงี้ก็เดินเองดีกว่าเนาะเกลเนาะ
จริง
อืมเจนก็เคยเจอบ่อย
ซื่อบื้อ โคตรจะบื้อ
บอกเจ็บขาเจ็บขาไม่สนใจเลยสักนิด